สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะกล่องนะครับ อันนี้เป็น ที่ตัดผมนะครับ ตัวนี้ผมสั่งจาก TikTok นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยจะมาแกะกล่องไปด้วยกันนะครับ ที่ใครคิดกำลังจะซื้อต้อง ดูคลิปนี้นะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวนี้ผมสั่งมาใน TikTok ในราคา 89 บาทนะครับ ส่งฟรี ก็จ่ายตังก็ 89 บาทครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันนะครับ ทำไมถูกจัง คุณภาพเป็นยังไง ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ใครที่กำลังจะสั่งซื้อนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ นี่มีแปรงปัดเล็กๆนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำมัน หล่อลื่นนะครับ ใส่หัว ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดดีครับ ต้องลองใช้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง ก็ด้านหลังก็มีตัว พอร์ตชาร์จนะครับ ไมโครนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เปิดนะครับ โอเค มีด้านล่างด้วย กล่องมีแค่นี้ครับ ก็ราคาถูกเนาะ 89 บาท ผมอาศัยว่ามาตัดได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ใช้ถนอมถนอมหน่อย นี่เขาก็จะมีตัวรองตัดมาให้ด้วยนะครับ ดูถ้าตัดได้จริงนี้คุ้มเลยเนาะ โอ้ มีหลายเบอร์ให้เราใส่นะครับ ใส่อย่างนี้ปะ อ๋อ เป็นล็อกกดครับ กดแรงจะแตกไหมเนี่ย อ๋อ แข็งแรงครับแน่น ดูนะครับ แน่นดี ก็ใส่ก็แน่นดีครับ ก็ถอดออกแต่ดูเหมือนมันใส่เข้าไปแล้วถอดจะหักจัง เพราะมันแน่นมากเลยนะครับ ล็อกแข็งแรงครับ เราจะใช้เบอร์ไหนก็ถ่าย ลองตามเบอร์ที่เราต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวในนี้เขียนบอกไหม ในนี้มีบอกครับเนี่ย ตัวนี้3มิลครับ มีบอกนะครับ เราต้องการความยาวเท่าไหร่ มี2มิลให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่เนาะ 1.5 ครับ โอ้ แจ๋วเลยนะ รู้สึกโอเคอยู่ คุณภาพในนี้เท่าไหร่ 4 มิล ยาวสุด 4 มิลนะครับ ผมว่าสำหรับตัดรองหวีก็สบายๆนะครับ ดูที่ชาร์จกันนะครับ สายสั้นๆ น่ารัก ไม่เป็นไรครับ สายเรามีเยอะแยะครับ สายพวก ที่ชาร์จเนี้ยใช้ร่วมกับโทรศัพท์ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันครับผม โอ้ โหสั่นนะครับ ก็อยู่มือดีนะครับ แต่มือก็สั่นๆนิดเดียวครับ ก็ไม่เท่าไหร่ ดูจากเสียงแล้ว น่าจะคมนะครับ ก็มีแค่นี้ครับสวิตช์ชาร์จ เดี๋ยวลองชาร์จดูครับว่ามันเข้าหรือเปล่า นี่ผมมี USB นะครับ ลองชาร์จดูมันแสดงสถานะอะไรหรือเปล่า จะมีไฟแดงขึ้นนะครับ เวลาชาร์จ ก็แค่นี้ครับ ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไง ก็แข็งแรงนะครับสำหรับผมก็ถ้าเอามาใช้ก็เราใช้ไม่ใช้งานหนักเนาะใช้ตัดผมตัวเอง ก็สบายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ